คือเมื่อกี้เนี้ยพี่เดชาพูดถึงเรื่องของ ญาติญาติโกโหติกาคนใกล้ชิดที่อ่ะร่ำรวยขึ้นมามันมีเอ๊ะมันมีเอ๊ะมันมีคนพูดขึ้นมาหรือว่ามันมีความฝันอะไรเมื่อกี้พี่เดเขาก็บอกว่ามันจะต้องมีการตรวจเช็คนะครับคนที่สนิทชิดเชื้อหรือไม่ว่ามีเงินมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ทางคนลพบุรีเขาเห็นเขาเห็นประเด็นนี้ไหม
เอออันนี้แหละอย่างที่ผมเล่าเล่าเบื้องต้นน่ะคือตอนเนี้ย คนลพบุรีที่ที่เขาแปลกใจก็คือว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะเป็นเรื่องเล่าเล่าสู่กันฟังเป็นทอดๆมาอย่างเช่น เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมทำไมญาติพี่น้องหรือว่าในเครือญาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ที่เข้าไป ทำงานในในส่วนของวัดเนี่ย ทำไมมีส่วนในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโรงแรม เป็น เอ่อเกี่ยวกับโรงเรียน เกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับร้านอาหารร้านกาแฟหรือแม้กระทั่งนะครับอันเนี้ยฟังแล้วผมก็ตกใจเนาะมันเป็นไปได้ไงที่มีเรื่องของผับหรือ สถานบันเทิงอ่ะมันมันมันเชื่อมโยงกันได้ไหมมันมันเกี่ยวพันกันได้ไหมอันนี้คนไทยน่าคิดเนาะครับระหว่างวัดกับสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
อืม อัน ครับ อันนี้คือคนลพบุรีเขาเห็นนะทุกคนก็